ภูมิปัญญาภาษาไทยภูมิใจมัน สิ่งสร้างสรรค์เอกลักษณ์สร้างศักดิ์ศรี เอกราชคงอยู่คู่ธานี เพราะเรามีภาษาไทยใช้ร่วมกัน พยัญชนะพร้อมสระวรรณยุกต์ สร้างความสุขสร้างความงามสร้างความฝัน คือสำเนียงเสียงดนตรีที่ผูกพัน สมกล่าวขวัญภาษาไทยภาษาทอง
ยี่สิบเก้ากรกฎาคมสมบูรณ์ค่า วันภาษาไทยแห่งชาติประกาศสนอง
เนื่องพระราชดำริวิเศษครองเพื่อปกป้องพัฒนาภาษาไทย ไทยทุกทิศรวมจิตใจไว้ด้วยรัก รวมพิทักษ์อนาคตชาติสดใส ทั้งการพูดการเขียนเพียงใส่ใจ ถูกต้องตามกำหนดไว้อย่างไทยเอ่ย
ยี่สิบเก้ากรกฎาคมสมบูรณ์ค่า วันภาษาไทยแห่งชาติประกาศสนอง
เนื่องพระราชดำริวิเศษครองเพื่อปกป้องพัฒนาภาษาไทย ไทยทุกทิศรวมจิตใจไว้ด้วยรัก รวมพิทักษ์อนาคตชาติสดใส ทั้งการพูดการเขียนเพียงใส่ใจ ถูกต้องตามกำหนดไว้อย่างไทยเอ่ย
วันภาษาไทย วันภาษาไทย วันแห่งความยิ่งใหญ่ วันภูมิใจของไทยประชา องค์พระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณา เชิดชูคุณค่าภาษาไทยให้งดงาม ภาษาไทยภาษาชาติที่ลาดนัก แจ้งประจักษ์ศักดิ์ศรีไทยใครไม่อาจยาม อักษรไทยผู้เกิดก่อคือพ่อขุนราม ประกาศความเป็นเอกราชของชาติไทยเรา
ประวัติศาสตร์จารึกไว้ภูมิใจเธอ ไทยควรเทิดความเป็นไทยใช้ทาสเขา เอกลักษณ์ที่ทักไว้ไม่มัวเมา ตราบนานเนายังสืบชัดสมบัติไทย
ยี่สิบเก้ากรกฎาคมวันภาษาชาติ เรามุ่งมาดรวมพลังกันไม่หวั่นไหว จะปกป้องภาษาแม่ด้วยดวงใจ เพื่อเธอไทยนวมินทร์ปิณนครา วันภาษาไทย วันภาษาไทย วันแห่งความยิ่งใหญ่วันภูมิใจของไทยประชา เราลูกหลานไทย ร่วมใจรักษา วันภาษาไทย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 
ประวัติศาสตร์จารึกไว้ภูมิใจเธอ ไทยควรเทิดความเป็นไทยใช้ทาสเขา เอกลักษณ์ที่ทักไว้ไม่มัวเมา ตราบนานเนายังสืบชัดสมบัติไทย ยี่สิบเก้ากรกฎาคมวันภาษาชาติ
เรามุ่งมาดรวมพลังกันไม่หวั่นไหว จะปกป้องภาษาแม่ด้วยดวงใจ เพื่อเธอไทยนวมินทร์ปิณนครา วันภาษาไทย วันภาษาไทย วันแห่งความยิ่งใหญ่วันภูมิใจของไทยประชา เราลูกหลานไทย ร่วมใจรักษา วันภาษาไทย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 
เมื่อก่อนลายสือไทยนี้บ่มี หนึ่งพันสองร้อยห้าศกปีมะแม่ พ่อขุนรามคำแหง หาใคร่ใจในใจ และใส่ลายสือไทยนี้ ลายสือไทยนี้จึงมีเพื่อขุนผู้นั้นใส่ไว้ ศิลาจารึกพ่อขุนรามคำแหง เป็นจารึกหลักแรกที่ใช้ตัวอักษรไทยและภาษาไทย เป็นหลักฐานสำคัญในการศึกษาค้นคว้าด้านอักษรศาสตร์ ภาษาศาสตร์ ประวัติศาสตร์ รวมไปถึงอารยธรรมของกลุ่มชนในอดีต และเป็นหลักฐานชิ้นสำคัญที่แสดงให้เห็นว่า ราชอาณาจักรไทยมีอักษรไทยและภาษาไทยใช้มานานกว่า เจ็ดร้อย ปีแล้ว ด้วยคุณค่าและความสำคัญของจารึกพ่อขุนรามคำแหง องค์การศึกษาวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติ ยูเนสโก ได้ประกาศยกย่องและขึ้นทะเบียนเป็นมรดกความทรงจำของโลก จารึกเมื่อวันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบหก พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตรทรงห่วงใยการใช้ภาษาไทยของคนในชาติ ได้เสด็จพระราชดำเนินไปทรงร่วมประชุมทางวิชาการของชุมนุมภาษาไทย คณะอักษรศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้า พระองค์ทรงมีพระราชกระแสรับสั่งหลายประการ เพื่อให้คนไทยใช้ภาษาได้อย่างถูกต้อง ชัดเจน เหมาะสม ทั้งพระราชทานพระราชดำรัส เตือนใจคนไทยว่า เรามีโชคดีที่มีภาษาของตนเองแต่โบราณกาล จึงสมควรอย่างยิ่งที่จะรักษาไว้ พระราชปณิธานอันแน่วแน่ที่จะให้คนไทย ตระหนักถึงคุณค่า ความสำคัญของภาษาไทยนี้ จึงเป็นที่มาของวันภาษาไทยแห่งชาติ ซึ่งตรงกับวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคมของทุกปี ทรงเป็นแบบอย่างที่ดีในการใช้ภาษาไทย ทรงเป็นนักอักษรศาสตร์ที่มีพระอัจฉริยภาพด้านภาษาและวรรณกรรมเป็นที่ประจักษ์ สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูล ทรงดำเนินรอยตามเบื้องพระยุคลบาท และสืบสานพระราชปณิธานสมเด็จพระบรมชนกนาถ ทรงสนพระราชหฤทัยและมีพระปรีชาด้านการประพันธ์ทั้งร้อยแก้วและร้อยกรอง ทรงสนับสนุนส่งเสริมกิจกรรมที่เกี่ยวกับงานวรรณกรรมของชาติ ทรงพระกรุณาเสด็จพระราชดำเนิน ไปพระราชทานรางวัลสร้างสรรค์วรรณกรรมยอดเยี่ยมแห่งอาเซียน หรือรางวัลซีไรต์เป็นประจำ ทรงห่วงใยเยาวชนของชาติด้านการใช้ภาษาไทยที่ถูกต้อง ตลอดจนการรักษาขนบประเพณีอันดีงามของไทย ดังพระราโชวาทพระราชทานแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏเมื่อ แปด มีนาคม สองพันห้า ร้อยสี่สิบเก้า ความตอนหนึ่งว่า การนิยมไทย เช่น การใช้ภาษาไทยที่ถูกต้อง การปฏิบัติตนตามขนบประเพณีอันดีของไทย การใช้สินค้าไทย การศึกษา และรักษาสิ่งที่เป็นเอกลักษณ์ของไทยเป็นต้น เป็นวิถีทางสำคัญทางหนึ่ง ที่จะดำรงความมั่นคงและความเป็นชาติไทยไว้ได้ จึงถือเป็นหน้าที่ของคนไทยทุกคน ที่ควรน้อมนำพระราชปณิธาน ในพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช บรมนาถบพิตร และสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณ บดินทรเทพยวรางกูล ในการธำรงรักษาภาษาไทยให้คงอยู่คู่ชาติไทยตลอดไป